สวัสดีครับผมนี่พบกับ Rest House Garage ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะมา จูน ตอนนี้การไฟฟ้าเข้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พี่พี่โอนะครับ ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วเดินสายไฟ ต่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือ งาน เก็บรัดท่อยางกับสายไฟนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เติมแก๊สแล้วก็จูนครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ เช็คค่า พารามิเตอร์นะครับ ของโปรแกรมนะครับ ครับผมก็มาแนะนำเรื่องถังนะครับผม อันนี้ก็ เมทเมดนะครับ ก็ห้าสิบสองลิตรนะครับ วัน test ถังนะครับ ถังใหม่นะครับ ถังนี้ ก็เป็น ปีหกห้านะครับ ยี่สิบแปดเดือนหกหกห้านะครับ ใช้ยาวนะครับ มีมีน้ำหนัก อ่า test pressure บอกเรียบร้อยนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ครับผม ส่วนนี้ก็เป็นการติดตั้งถังแก๊สนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ตัดต่อสายไฟเข้า หัวสายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ หัวเติม ออกนะครับ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตั้งในส่วนหัวเติมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือปิดถังนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปดู ชุดหน้านะครับ ชุดหน้าก็กำลังจะ ตัดต่อสายไฟนะครับ หัวฉีดต่อท่อมาแล้วนะครับ ก็เหลือต่อสายไฟนะครับ แล้วก็เก็บ เตรียม ไปเติมแก๊สแล้วก็ จูนนะครับผม ในส่วนของการติดตั้งหม้อต้มนะครับ ติดไว้นะ ตรงนี้ครับก็สามารถ service ได้ง่ายนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้า กล่อง อี ซี ยู ของเรานะครับ อ่าเป็น AG Bluebox นะครับ นี่ก็จะเป็น Service นะครับ Service Book นะครับ ก็จะมีระยะ ของการบำรุงรักษาต่างๆนะครับ ในข้างในนะครับ วิ่งเก็บ นิดนึงวิ่งเก็บค่าน้ำมันก่อน ก็จะเอามาเปรียบเทียบกัน นี่ครับติดตั้งดี ที่พี่โอติดตั้ง ติดตั้งดีจูนง่าย แข่งกับอีโวเลยปะล่ะ อีโวมาแล้ว เดี๋ยวอีโวอีโวจะแซงละ นี่เปลี่ยน เปลี่ยนผู้ test นะครับ ให้ผู้ติดตั้ง test นะ test บ้างครับ หลังจากที่เมื่อกี้กดไปแล้ว ลองดูว่า feeling ขับจะ ดีไหม ได้ พร้อมส่งงาน